สวยเต็มระบบทุกเครื่องแน่นอนอยู่ผม BossPC ครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนธันวาคมด้วยแล้วกันเนาะใครที่กำลังมองหาคอมเซ็ตคอมประกอบหรือว่าอยากเอาคอมเข้ามาอัปเกรดนะครับก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นกับทางแอดมินได้เลยว่าสเปคนี้สั่งพร้อมจอมีโปรโมชั่นอะไรบ้างสั่งแค่เครื่องมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับผมก็สามารถคุยกับทางแอดมินได้เลยบอกเลยว่าโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ3เครื่อง3ตายแต่ละวันที่จะทำการเริ่มพูดไปนะครับ จะเป็นราคา original นะครับยังไม่รวมจัดโปรอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าโปรแต่ละวันโปรแต่ละเดือนมันอาจจะแตกต่างกันออกไปผมจะพูดเป็นราคา standard ก็แล้วกันเนาะแล้วส่วนใครที่ อยากจะสอบถามเรื่องโปรโมชั่นนะครับเรื่องส่วนลดเรื่องของแถมอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถคุยเพิ่มเติมกับทางแอดมินได้เลยนะครับว่าเครื่องนี้สั่งพร้อมจอมีโปรอะไรบ้างนะวันนี้มีส่วนลดเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงบ้างประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคเครื่องนี้ส่งไปถ้าจำไม่ผิดนะไปกระบี่ 36,990 เป็น Intel i5 74 ครับ 14500 14 Core 20 Thread Turbo 5.0 GHz ครับ Motherboard B760M Gaming Plus Wi-Fi นั่นเองครับ ก็คือมีทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ในตัวเป็นตัว DDR5 นั่นเองครับ แล้วก็ RAM ครับเป็น Viper Gaming 16 G คูณ 2 Dual Channel ครับ บัต 5,600 DDR5 นั่นเองครับ RAM มันจะโดน sink บังอยู่อย่างนี้ แต่ว่าลูกค้าเขา request มาเองนะให้ใส่ sink ในแนวอย่างนี้ มันก็แรมมันก็เลยแบบโดนบังนิดนึงนะครับ ต้องมองด้านข้างถึงจะเห็นแรมนะครับผมอ่ะโอเคครับ แล้วก็ sink ลมระบายความร้อนนะครับ sink ลมระบายความร้อนตัวนี้คือ A620 เดี๋ยวผมอ่านชื่อเต็มๆก่อนนะ ตัวนี้เป็นของ ID Cooling A620 Black นะครับ เป็นตัว 6 Heat Pipe ทองแดง Two Tower 2 พัดลมนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วเครื่องนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องการระบายความร้อนไม่ต้องกังวลตรงนี้เลยนะครับอ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของ M.2 ครับเป็น NVMe จากทีมกุ๊กความจุก็อยู่ที่1 TB เป็นตัว Gen 4 นั่นเองนะครับ การ์ดจอครับ RTX 4060 เป็นตัว8 GB GDDR6 นั่นเองครับ เป็นตัว 2 พัดลมนะ Zotac Gaming นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Power Supply ครับ 800 วัตต์ 80 พัท จาก Megamax นั่นเองก็จ่ายไฟสบายแน่นอนครับ หมดปัญหาเรื่องแบบต้องมากังวลจ่ายไฟพอไหมนู่นนั่นนี่ต่อให้เครื่องเนี้ย full load เต็มที่เลยนะ ผมให้สัก 400 วัตต์ 300 กว่าวัตต์เนี่ยเต็มที่นะครับ ก็ power supply ตัวนี้จ่ายไฟแบบเหลือๆแน่นอนเหลือดีกว่าขาดนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของเคสตัวนี้คือ Tsunami Hagrid นะครับผมเป็นตัว 2 พัดลมด้านหน้า คุณสามารถติดพัดลมเสริมได้บริเวณด้านหลังตรงนี้หรือว่าตรงนี้ แต่จริงๆเคสมันก็เป็นแบบโฟโฟอยู่แล้วนะ ต่อให้ปิดกระจกอ่ะมันก็มือเนี่ย ใช้คำว่านิ้วแล้วกันนิ้วก็ยังแหย่ได้ในช่องอย่างนี้นะครับผมอ่ะดังนั้นแล้วเคสตัวนี้ก็จบปัญหาเรื่องความร้อนเหมือนกันนะครับ ในราคา 36990 มือหนึ่งทั้งหมด ต่อมาผมว่าผมพูดชัดนะ ผมว่า detail ทั้งหมดแต่ละเครื่องอ่ะผมพยายามพูดให้ชัดเจนจะลูกค้าจะได้เคลียร์ไปทีเดียวนะครับ จะได้รู้เรื่องกันไปทีเดียวนะครับ ว่ามันสเปคอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเครื่องนี้ไปกรุงเทพ 57,590 นะครับ ต้นเดือนมีแต่เครื่องแรงๆ นะครับ 57590 CPU ตัวนี้คือ Ryzen 7 7800 X3D นะครับ ก็เขาหากันให้ควักนะรุ่นนี้นะครับ กล่องก็สวยนะครับ แล้วก็ Motherboard เป็น ASRock B650M PG Lighting เป็นตัว Bluetooth บวก Wi-Fi DDR5 นั่นเองครับ แล้วก็แรมเป็น 32 GB DDR5 bus 5600 Viper Gaming ก็คือ 16 GB คูณ 2 Dual Channel นั่นเองครับ ชุดน้ำระบายความร้อนครับ 3 ตอน 360 มม DX 360 Max จาก ID Cooling นั่นเองครับ สายถักเนี่ยบอกเลยว่าเหนียวมากนะครับ ใช้คำว่าโคตรจะพรีเมียมเลยชุดน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณหม้อน้ำก็อยู่ตรงนี้เนี่ยหม้อน้ำก็พรีเมียม พัดลมก็โคตรพรีเมียม พัดลมไม่มีสีไม่มี RGB อะไรเลย ชุดน้ำตัวนี้ขายดีมากนะครับผมอ่ะโอเคตามนี้นะครับ แต่ว่าตัวปั๊มไฟตรงนี้มันจะมีแอปให้คุณเล่นโหมดไฟ หรือว่าปิดไฟก็ได้ปิดไฟแต่ว่าปั๊มน้ำมันต้องทำงานตามระบบอยู่แล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของM.2 ครับเป็น NVMe ความจุก็อยู่ที่ 512 จิกจากเคสนั่นเอง ลูกค้ามี M2 อยู่แล้วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเขาไปใส่เสริมได้ เพราะว่า motherboard ตัวนี้ก็รองรับ M2 ทั้งหมด 3 ช่องนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอตัวนี้คือ Gaming X เป็นตัว Slim นะครับ จากแบรนด์ MSI RTX 4070 Super 12 GB GDDR6X เป็นตัว 3 พัดลมนะ ตัวนี้สวยมาก แล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยเขาจะเป็นไฟแบบ ARGB ตามนี้นะครับ Power Supply ครับ เป็น 800 วัตต์ 80 พัทไว้ Megamax หรือว่า Xiaomi นั่นเอง เคสตัวนี้คือSky 2 Montech Sky 2 นะครับ พัดลมติดมากับเคสมี 4 ตัวนะ 1 2 3 4 เปลี่ยนไฟ น่าจะเปลี่ยนผ่านแอปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองกดที่เครื่องก่อน ถ้ากดที่เครื่องไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนผ่านแอปเอา อ่ะกดที่เครื่องได้นะครับ แต่ว่าพวกไฟ RGB พวกอะไรพวกนี้เปลี่ยนผ่านแอปเอานะ พวกแรมไฟพวกอะไรพวกนี้นะครับผม อ่ะโอเค จบเรียบร้อย 57590 มือหนึ่งทั้งหมดครับ ก็จบทุกการ stream แน่นอนเครื่องนี้แรนดง render ผมมองว่าเครื่องนี้คือเคลียร์อยู่แล้ว เพราะด้วยราคาด้วยมัน 50,000อ่ะมันก็คือจบอยู่แล้วนะครับผม ต่อมามาดู Xigmatek Force O2 เอ้ยไม่ใช่ดิ ชื่อเคสว่าอะไรนะ Xigmatek Cubic นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลอกให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมติดให้คืนก่อนจัดส่งนะครับ เฮ้ยเครื่องนี้ลูกค้าน่าจะรับเองโคราชหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยเคสมันจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมคางหมูก็แล้วกันเนาะ เป็นทรงแบบ cubic ทรงลูกบาศก์นะครับ กระจกจะเป็น 3 ส่วนคือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ปิดแผ่นใหญ่ทีหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ กดไฟเนี่ยผ่านรีโมทได้เลยอย่างนี้นะครับ ตามนี้เนาะ อ่ะโอเคครับ แล้วก็มาดูสเปคกันดีกว่า เอาราคาก่อนเลยมา ลองเดาดิ เดาดิ เดา total รวมกัน 3 2 1 หมดเวลาครับ เครื่องนี้จบอยู่ที่ 35,790 35790 นะ สเปคก็ใช้คำว่ากำลังตึงมือก็แล้วกันนะครับ เป็น Intel i5 Gen 13 13 400F เป็นตัว 10 Core 16 Thread Turbo 4.6 GHz นั่นเองครับ แล้วก็แรมครับ แรมเป็น 16 GB DDR4 Bus 3600 จาก Acer Predator นั่นเองครับ แรมตัวนี้โคตรสวยเลยนะ ลองหรี่ไฟนิดนึงได้ไหมครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะ ก็คือ8 GB คูณ2 Dual Channel สล็อตแรมว่างอยู่ครับ ที่พูดไปเมื่อกี้เป็นพวกmotherboard ที่รองรับแรม 4 แถวหมดเลยนะ รวมไปถึงเครื่องนี้ด้วยนะครับ คุณสามารถใส่แรมเพิ่มได้อีก 2 ตัวนะครับ ชุดน้ำตัวนี้เป็น 3 ตอน 360 มม จากสึนามิเป็นตัว CM 360 นั่นเองนะครับ แล้วก็ M.2 ครับ ความจุก็ 512 จิกจากเคฟนั่นเองครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้คือ Zotac Gaming GeForce RTX 4060 Ti ครับ เป็นตัว8 GB GDDR6 4060 4060 Ti ก็จะแรงกว่า 4060 ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ Motherboard เนี่ยเป็น B 760M ASRock PG Lighting นั่นเองครับ เคสตัวนี้ก็เป็น Xigmatek Cubic นะ อย่างที่บอกไปเปลี่ยนไฟผ่านรีโมทได้ แล้วก็พัดลมนะครับด้านล่างมี 3 ตัว ตรงนี้มี 1 ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก 2 ตัวนะครับผม อ่ะ ก็จบเรียบร้อยนะ เครื่องนี้ Power Supply เหมือนเดิม 800 วัตต์ 80 พัทไว้ Mega Max หรือว่า Showman ก็คือจบเรียบร้อยแล้ว งานประกอบก็พยายามทำให้มันเคลียร์ที่สุดเท่าที่จะเคลียร์ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อเกมซื้ออะไรเงี้ย เราก็ซื้อให้ได้ตามคำขอ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับเกมที่มันต้องซื้อโปรแกรมที่มันต้องซื้อนะครับ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตามมานะครับผม แต่ว่า Windows เราก็ลงไปตัว Trial อยู่แล้วดังนั้นแล้วก็คอมก็สามารถเอาไปต่อปลั๊กเสียบใช้งานได้ทันทีนะครับ อยากได้เกมอะไรอยากโหลดอะไร อันนี้คุณก็สามารถเพิ่มเติมเองเอาก็ได้นะครับ ใน YouTube ก็มีสอนเยอะแยะนะครับผม ดังนั้นแล้วใครอยากได้คอมประกอบคอมเซ็ตก็ติดต่อแอดมิน BossPC ได้โดยตรงนะครับ ร้านเราก็มีบริการรับบัตรเครดิตผ่าน Shopee นะครับ จ่ายได้ทุกช่องทางใน Shopee แล้วก็ สั่งผ่านแฟนเพจโดยตรงก็โอนเข้าบริษัทได้ เก็บเงินปลายทางก็ต้องมีมัดจำก่อนตามตกลงนั่นเองนะครับผมฝากไว้ด้วยละกันที่ BossPC ครับ